สวัสดีคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกับผม Q TAYMEE นะฮะ วันนี้เราจะมา review กันกับเจ้า Pixel นั่นเองนะฮะ มีทั้ง Pixel XL แล้วก็ Pixel ธรรมดานะฮะ มีความแตกต่างกันอย่างไร ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราได้รู้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตั้งแต่ Pixel ออกมานั้น ก็เป็นข่าวร้ายของใครหลายๆคน เพราะว่าตระกูล Nexus จะไม่มีอีกแล้วนั่นเอง แต่อย่ามัวเสียใจไปครับ เรามา review ของใหม่กันดีกว่านะครับ เริ่มต้นครับเราก็ต้องพูดถึงดีไซน์ของเจ้า Pixel กันก่อนเลยนะฮะ หลายคนก็พูดกันไปต่างๆนานานะครับ แต่หนึ่งอย่างเลยที่น่าจะรู้สึกเหมือนกันก็คือ มองผ่านๆเนี่ยจะนึกว่า iPhone ก็เป็นได้ แต่จะเห็นความชัดเจนก็ด้านหลังนี่แหละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดีไซน์ไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับ แต่ว่าก็แปลกตาดีครับ เพราะว่าด้านล่างเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะฮะ แต่ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นกระจกใน part ของอลูมิเนียมต้องบอกว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็พรีเมียมมากๆนะครับ ไม่เหมือน smartphone ราคาต่ำกว่า สองหมื่น ทั่วๆไป เหตุผลที่ทำเป็นกระจกด้านบนนะครับ ก็เหตุผลของเรื่องการส่งสัญญาณ เอ็น เอฟ ซี นะฮะ สัญญาณโทรศัพท์ต่างๆนั่นเอง มันผ่านง่ายกว่าอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ และด้านหลังนอกจากกล้องแล้วก็มีที่สแกนนิ้วทางด้านหลังตรงบริเวณกระจกนี่แหละ ด้านขอบของตัวเครื่องนะครับ ด้านขวานะฮะ ดูอลูมิเนียมที่ตัดขอบเป็นมุมขึ้นมาสวยมากๆนะครับ มีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเอง ด้านซ้ายมีแค่ที่ใส่ซิมนะครับ แล้วก็สามารถใส่ได้แค่ซิมเดียวเท่านั้น ด้านบนมีที่เสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ยินดีด้วยยังไม่หายไปไหน โอ้ยโล่งใจ ด้านล่างนึกว่าจะมีลำโพงสองตัวนะครับ แต่ว่ามีตัวเดียวนะครับ มาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C ครับผม มาด้านหน้าของตัวเครื่องบ้างนะครับ หนึ่งจุดเลยที่ต้องติก็คือขอบล่างหนามากนะครับ และไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นฮะ ไม่ได้เป็นปุ่มด้วยนะครับ Google น่าจะทำให้มันเล็กกว่านี้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการพกพานั่นเองนะฮะ อันนี้ขอบหนามากเครื่องก็เลยใหญ่ขึ้นไปอีก แต่ขอบบนผมไม่ติดอะไรนะครับ เพราะว่ามีกล้องมีที่ลำโพงไว้คุยโทรศัพท์นะครับ รวมไปถึงเซ็นเซอร์ต่างๆ มีไฟแจ้งเตือนนะครับ แอบอยู่ตรงหูฟังไว้คุยโทรศัพท์ด้วย โดยรวมแล้วนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าของเครื่อง Google Pixel นั้นค่อนข้างเรียบง่ายมากๆเลยนะฮะ ไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษเลย ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าตัวที่ review เห็นอยู่นี้คือ Pixel XL ตัวใหญ่นะครับ มากันที่หน้าจอกันเลยดีกว่า หน้าจอของ XL นั้นอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี ห้าร้อยสามสิบสี่ พี พี ไอ ครับ และเป็นจอ AMOLED ครับ สังเกตได้เลยว่าสีดำจะดำสนิทสวยงามมากๆ โดยความละเอียดของจอของ XL นั้นนะครับ ก็จะมีประโยชน์มากๆในการเล่น วี อาร์ ต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะดีกว่าเจ้าตัว Pixel ธรรมดา ต่อเนื่องกันที่ความสว่างของจอนะครับ อาจจะไม่ได้สว่างที่สุดสำหรับจอ AMOLED ในตลาดนะฮะ แต่ว่าสว่างเพียงพอสำหรับการใช้กลางแจ้งนั่นเอง ในส่วนของลำโพงที่บอกว่ามีตัวเดียวก็คือทางด้านซ้ายนะครับ ก็ให้เสียงที่ดังดีนะฮะ แต่เมื่อเทียบกับลำโพงคู่หน้าแบบ Nexus แล้วหลายคนก็เสียดายครับ
We work in the dark to serve the light.
We are assassins.
ข้อดีของการใช้ Google Pixel นะครับ ก็คือคุณได้อัปเดต Android เวอร์ชันใหม่ก่อนใครเลย ตอนนี้เป็น เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เครื่องแรกเลยนะครับ นอกจาก Android เวอร์ชันที่อัปเดตก่อนใครแล้วนะครับ Google Pixel ก็มากับ Launcher ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Pixel Launcher นั่นเองครับ ซึ่งหน้าตาก็จะค่อนข้างแปลกไปจาก Android ตัวเก่าพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งก็มีฟีเจอร์เด็ดๆนะครับ อย่าง Live Wallpaper นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาคุณปลดล็อกเครื่องเนี่ย เจ้า Wallpaper ข้างหลังก็จะเคลื่อนไหวได้เป็นแบบ สาม มิติครับ Pixel Launcher นั้นไม่มีปุ่ม App Drawer นะครับ เป็นการ swipe ขึ้นเพื่อดึง App Drawer ออกมาแทน ซึ่งก็มีข้อดีนะครับ ทำให้คุณมีสล็อตว่าง หนึ่ง สล็อตเพื่อจะใส่แอปอื่นๆ ลงไปแทนเจ้าปุ่ม App Drawer บริเวณด้านบนของหน้า Home นะฮะ ด้านซ้ายเป็น Google Search นะครับ ด้านขวาเป็นอุณหภูมิแล้วก็วันที่ต่างๆ สไวป์ไปด้านขวานะครับ ก็เป็นแอปของ Google นั่นเองครับ Software Button ก็มีการปรับปรุงใหม่ทั้งรูปร่างนะฮะ รวมถึงแอนิเมชันด้วย สังเกตดีๆจะมีสีเวลากดนะฮะ เป็นสีของ Google สี่สีนั่นเอง แอปส่วนใหญ่ถูกปรับให้เป็นรูปทรงกลมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปแอปเองนะฮะ หรือว่าแอปต่างๆของ Google ก็จะเป็นทรงกลมแทบจะทั้งหมดเลย สังเกตได้นะครับ ฟีเจอร์ใหม่ครับที่มาก็คือการกดค้างนั่นเองนะครับ ก็จะมีคีย์ลัดต่างๆขึ้นมาคล้ายๆ ทรี ดี Touch ของ Apple แต่อันนี้ไม่ใช่เป็นการกดค้างนะครับ โดยเฉพาะแอปของ Google เองก็จะมีคีย์ลัดต่างๆ ให้ได้ใช้กันด้วย ความสามารถแบ่ง สอง จอก็ยังคงมีอยู่ในเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับหนึ่งข่าวดีสำหรับชาว Pure Android ก็คือมีคำสั่ง Restart เครื่องแล้วครับทุกคนครับ อีกหนึ่งจุดขายของ Google Pixel เลยก็คือ Google Assistant ผู้ช่วยของเรานั่นเองนะครับ มีความฉลาดมากๆเลย และก็มีความเรียกว่าเป็นการสนทนาที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ต่อเนื่องมากขึ้นครับ
Where is Tokyo?
Here is a map of Tokyo, Japan.
How far is it?
Tokyo, Japan is four thousand six hundred kilometers away as the crow flies.
ที่สแกนนิ้วด้านหลังนะครับ นอกจากจะปลดล็อกได้รวดเร็วแม่นยำแล้วนะครับ ยังสามารถใช้เป็นตัว Navigate ในการลาก Notification ลงมาได้ด้วย ในการถูลงถูขึ้นนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดที่เด็ดมากๆนะครับ นั่นก็คือใครที่ใช้ Google Pixel นะครับ Google เปิดโอกาสให้สามารถ Backup ภาพนะฮะ คุณภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิดีโอคุณภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปบนคลาวด์ของเขา โดยไม่มีจำนวนจำกัดพื้นที่ด้วย เรียกว่าเป็นการช่วยแก้ปัญหานะครับ ในการพื้นที่เต็มบนโทรศัพท์ของคุณนั่นเองนะครับ สามารถ backup ขึ้นไปได้ทั้งหมด แล้วก็กดลบรูปทิ้ง แล้วก็สามารถดึงกลับมาใช้เมื่อไหร่อีกก็ได้ครับ Google Pixel นะครับ เรียกว่าเป็น smartphone ตัวแรกเลยที่ Google เข้ามาดูแลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับ ทำให้เกิดข้อดีครับ ในการที่ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นั้นทำงานประสานคล้องกันดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น Android ที่ลื่นที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลย ตั้งแต่ใช้มานะครับ ยังไม่เคยเจออาการ lag ใดๆเลยนะฮะ การเข้าแอปออกจากแอป การสวายไปมาลื่นเร็วสุดๆครับ โชว์สรรพคุณมาขนาดนี้แล้วนะครับ โชว์สเปคกันซะหน่อยสำหรับ Google Pixel ครับ สำหรับกล้องนั้นนะครับ สามารถใช้ปุ่ม power ครับ Double Click สองครั้งเพื่อเข้ากล้องอย่างรวดเร็ว Google Pixel นะครับ ได้รับคะแนนสูงที่สุดในกล้อง smartphone จากเว็บไซต์ ดี เอ็กซ์ โอ Mark Mobile นะครับ สูงที่สุดนะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันดีจริงอย่างที่เว็บไซต์นี้บอกหรือเปล่าครับ อันดับแรกชมก่อนเลยครับ เพราะว่ากล้องของ Google Pixel นั้นไม่มีการปูดหรือนูนออกมานะครับ ผมแฮปปี้มากๆ มากันที่สเปคของกล้องนะครับ สิบสองจุดสาม ล้าน pixel เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ ไม่มี โอ ไอ เอส นะครับ เป็น อี ไอ เอส Electronic Image Stabilization นั่นเอง Phase Detection Laser Auto Focus ครับ เซนเซอร์ขนาด หนึ่งต่อ สองจุดสาม ครับ และ Pixel Size อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า อินเทอร์เฟซใช้งานง่าย คุ้นเคยเป็นอย่างดีครับ สำหรับใครที่เคยใช้ตระกูล Nexus มาก่อนนะครับ ปรับค่าต่างๆได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มีโหมด manual สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้จากด้านขวาแถบนี้เลย สิ่งที่ต้องพูดถึงก็คือโหมดของ เอช ดี อาร์ Plus ครับ ของ Google Pixel นั้นทำงานได้ดี จริงๆทำงานได้ดีมาตั้งแต่ Nexus แล้วนะครับ แนะนำว่าให้เปิดไว้เป็นออโต้นี่แหละนะครับ สามารถถ่ายได้ต่อเนื่องโดยไม่มีการ lag หรือการ process ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันจะ process อยู่ที่ background ภาพที่ให้ออกมานั้นเรียกว่ารายละเอียดครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนก็ตามนะฮะ จะไม่มีตรงไหนที่แสง over หรือ under สักเท่าไหร่นะครับ ทำให้โหมด เอช ดี อาร์ Plus ของ Google Pixel นั้นเรียกว่าทำงานได้ดีเยี่ยมที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยใช้มาเลย รวมไปถึงที่แสงน้อยนะครับ ถ้าไม่เปิด เอช ดี อาร์ เนี่ยก็จะเห็น noise อย่างที่เห็น แต่พอเปิดปุ๊บก็จะทำการ reduce noise แล้วก็ทำให้ภาพสว่างมากขึ้นด้วย แต่มือต้องนิ่งพอสมควรนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่มี โอ ไอ เอส นั่นเองนะครับ มีแค่ อี ไอ เอส ซึ่งถ้ามือไม่นิ่งพอภาพก็จะเกิดอาการเบลอครับ การถ่ายโหมดพิเศษก็มีหลายอย่างนะครับ Slow Motion Panorama Photosphere Lens Blur การถ่ายแบบ Lens Blur นะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายวัตถุแบบใกล้ๆ มาโครนั่นเองนะฮะ ก็จะทำการโฟกัสด้านหน้า แล้วละลายพื้นหลังออกมาให้เหมือนกับ ดี เอส แอล อาร์ แบบ Professional ซึ่งวิธีการถ่ายครับก็คือโฟกัสแล้วก็ถ่าย แล้วก็เลื่อนกล้องตามคำแนะนำไปทางด้านบนครับ เพียงเท่านี้เองก็จะได้รูปเบลอหลังออกมาแล้ว สไวป์ไปทางด้านซ้ายเป็นการเปลี่ยนเข้าสู่โหมดของวิดีโอครับ สามารถถ่ายถึงระดับ โฟร์ เค เลยทีเดียวนะฮะ แต่ผมชอบใช้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็มาเลือก frame rate เอาว่าจะเลือกที่ สามสิบ หรือว่า หกสิบ ครับ อย่างที่แจ้งไว้ว่าไม่มี โอ ไอ เอส นะครับ แต่ว่า Google Pixel นั้น อี ไอ เอส ทำงานได้ดีเหลือเชื่อครับ มีความนิ่งสูงมากจริงๆนะครับ จะมีจุดที่สังเกตได้นิดนึงก็คือเวลาเราหันกล้องซ้ายหรือขวาแบบเร็วๆเนี่ย จะมีอาการเหมือนหุ่นยนต์นะครับ ที่เห็นว่าหันเป็นหุ่นยนต์อย่างนี้นะครับ เพราะว่า อี ไอ เอส นั้นวัดค่าจากไจโรสโคปของเครื่อง Google Pixel นั่นเองในโหมดของ Slow Motion Video ก็ถือว่าทำงานได้ดีครับ กล้องเซลฟี่ครับ แปด ล้าน pixel เอฟ สองจุดสี่ กล้องเซลฟี่เลิศมากนะครับ คมชัดดีนะฮะ สีก็สดนะครับ รวมไปถึง Dynamic Range ก็โอเคเหมือนกล้องหลังเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เปิด เอช ดี อาร์ Plus ไว้เช่นเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ แม้แต่ที่แสงน้อยครับ เอช ดี อาร์ Plus ก็ช่วยคุณได้ แบตเตอรี่ครับ Pixel XL มากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ แบตเตอรี่เยอะมากนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งวัน อึดพอสมควรเลย ผมไม่เคยต้องชาร์จระหว่างวันเลยนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ก็คือใช้จนเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ Screen on Time อยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีฮะ สำหรับวันธรรมดาทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าวันไหนเล่นหนักหน่อยก็มีการทดลองเพิ่มเติมด้วยก็คือผมจะเห็นแน่นอนก็คือ หก ชั่วโมงครึ่งสำหรับ Screen on Time ครับสำหรับใครที่เล่นเกมหนักจริงๆก็สามารถชาร์จระหว่างวันแล้วก็ชาร์จเร็วมากๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ศูนย์จะถึงประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่สำหรับใครที่ใช้ Pixel เฉยๆนะครับ แบตจะมาที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งการใช้งานแบตเตอรี่ก็ยังอึดอยู่ดีนะครับ จากการทดลอง Screen on Time เนี่ย ห้า ชั่วโมงครึ่งถึง หก ชั่วโมงนะครับ ในบางวันที่ไม่ได้ใช้หนักมาก เพราะฉะนั้นใช้งานผ่านใน หนึ่ง วันได้สบายๆครับต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับสำหรับความแตกต่างระหว่าง Google Pixel แล้วก็ Google Pixel XL นะครับ นอกจากเรื่องของแบตเตอรี่เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันอีกของระหว่าง สอง ตัวนี้นั่นก็คือขนาดของจอแล้วก็ขนาดของตัวเครื่องนะครับ Google Pixel XL มากับจอ ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียด คิว เอช ดี นะครับ แต่ว่า Google Pixel ธรรมดาเนี่ยจอ ห้า นิ้วความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี ครับแต่ทั้งคู่ก็เป็นจอ AMOLED ทั้งคู่นะครับ ไม่มีการลดสเปคใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นนะครับ ส่วนอื่นๆก็เรียกว่าเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ซึ่งผมว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ เราเลือกแค่ว่าเราอยากได้โทรศัพท์ไซส์จอแล้วก็ตัวเครื่องขนาดไหน แต่ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับ การทำงานความเร็ว interface ต่างๆนั้น เหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่ผมชอบจะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียดายเลือกว่า เอ๊ะ เจ้าตัวใหญ่นี่มันได้กล้องคู่เลนส์คู่ดีกว่า หรืออะไรอย่างนี้ เพิ่มเติมด้วยนะครับว่าทั้งคู่เลยทั้ง Pixel XL แล้วก็ Pixel นั้นมีเรทกันกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสาม เท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่นในตลาดแล้วก็ถือว่าเป็นข้อด้อยของเจ้า Pixel ซึ่ง ไอ พี ห้าสิบสาม นั้นสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ น้ำกระเด็นฝนตกใส่รอดนะฮะ แต่ถ้าตกส้วมหรือตกสระว่ายน้ำนั้นก็ say bye bye ได้เลย สรุปนะครับ ผมสามารถพูดได้ว่านี่เป็น smartphone ที่ดีที่สุดตั้งแต่ Google เคยทำมาครับ ในเรื่องของดีไซน์อาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ แต่เรื่องการทำงานด้านในนั่นสิ ที่เรียกว่าเป็นเพชรแท้ๆเลยของ Google Pixel นะครับ การทำงานที่รวดเร็วไม่มีแหลกนะครับ และได้อัปเดต Android โอ เอส ก่อนใครเพื่อนเลย แบตเตอรี่ก็อึดสามารถใช้งานได้ทั้งวันนะครับ และแน่นอนกล้องครับ จากคะแนนที่ได้จากเว็บไซต์นั้นเป็นของจริงนะครับ สามารถใช้งานเรียกว่าเป็นกล้องที่ดีที่สุดนะตอนนี้ก็ว่าได้ครับ น่าเสียดายครับ ไม่มีตัวแทนจำหน่ายในไทยแต่อย่างใดนะครับ ก็ต้องเล่นที่เครื่องหิ้วนี่แหละนะฮะ ก็แบกรับความเสี่ยงในการเสียหรือว่าทำตกกันไปครับ และนี่ก็คือการ review Google Pixel และ Pixel XL ครับ กับผม qtaymee นั่นเองนะฮะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ มีความคิดเห็นยังไงกับ Google Pixel แล้วก็ Pixel XL สามารถคอมเมนต์ได้ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อๆไปกับ แกดเจ็ต แล้วก็ smartphone ที่จะมา review กัน ให้ได้อัปเดตกันที่นี่ด้วยนะครับ และวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามชมกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้า ผม qtaymee ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ